เพราะฉะนั้นก็ในส่วนของเทคนิคโดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งนะครับ เรื่องของ ความสามัคคีในชุมชน ความร่วมไม้ร่วมมือ ใน
อาจจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ชุมชนให้แตกให้เข้าใจก่อน
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหมคะอันนั้นก็คือเมื่อเราเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ภาพของชุมชนออกเรารู้ว่าจุดเด่น
มันต่างกัน เราก็เลยเห็นมุมนี้ละ6 ปีของการอยู่กระทรวงเราทำให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างคำว่าโครงการตามนโยบายมันเป็นยังไงคำว่าโครงการที่มันสำเร็จและไม่สำเร็จมันเป็นยังไง คือเราได้เห็นหมด จึงรู้สึกว่าเราน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้น
เกิดประสบความสำเร็จหรือโครงการประสบความสำเร็จได้ ต้องเป็นระหว่างผู้ทำงานกับชุมชนต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
3 ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้างกระตุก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 ไปเร่งตุ๊กตุ๊ก
บรรทุก
ผ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพาน
รถขึ้นสะพานรถลงสะพาน
รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาช้างกระตุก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 
ฟ้าร้อง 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 ฟ้าผ่า ยังไม่ได้บอกว่าผ่าอะไร เปรี้ยงตั้งไว้ก่อน ฝนตกฝนตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ฝนตก
ต้องเขียนเช่นไหม ตัวอย่างอ่ะ
นะ
นี้นะคะจะมานำเสนอในส่วนของการสร้างพลังขับเคลื่อนจิตอาสาเพื่อชุมชนค่ะ โดยกลุ่มของพวกเรานะคะจะเน้นไปในส่วนของการมีส่วนร่วมค่ะ การมีส่วนร่วม ประเด็นหลักเลยเราก็ต้องมีโอกาสค่ะ โอกาสก็คือจะเข้ามาช่วยสนับสนุนในส่วนของความรู้ การทำสื่อออนไลน์เพื่อให้คนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนค่ะ แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อที่จะให้มีการเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการพัฒนาค่ะ ในด้านแรกก็คือจะเป็นในด้านของจิตใจก็คือจะเป็นในส่วนของคุณภาพชีวิต สุขภาพจิต ด้านจิตอาสา ด้านกายภาพ ด้านสังคม แล้วก็ด้านเศรษฐกิจค่ะ
ด้านต่อไปนะคะก็คือปลุกจิตสำนึกค่ะ แล้วก็มีการจัดกิจกรรม ทำดีได้โดยไม่ต้องรอค่ะ รู้จักการสร้างเครือข่ายค่ะ รู้จักการช่วยเหลือค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือการสร้างแรงบันดาลใจค่ะ
การสร้างเครือข่ายและความร่วมมือครับ การสนับสนุนและส่งเสริมจิตอาสา วางแผนและ การติดตามผลนะครับ การยกย่องและให้กำลังใจ แล้วก็สุดท้ายนะครับ การสร้างจิตสำนึกนะครับ
การสร้างพลังขับเคลื่อนจิตอาสาเพื่อชุมชนนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับปลุกจิตสำนึกนะครับแบบว่าปลุกจิตสำนึกให้ตัวเองก่อนนะครับก่อนจะ ตั้งใจครับ สอน ตั้งใจครับผมต่อมาข้อสองครับแปลว่าสร้างแรงบันดาลใจครับแล้วก็ข้อสามนะครับ เสริมสร้างการมีส่วนร่วมครับข้อสี่ครับการคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมครับ เสริมสร้าง ความรู้และทักษะด้านต่างๆนะครับ
เทคนิคการเสริมสร้างจิตอาสาเพื่อชุมชนค่ะ การปลูกฝังค่านิยมตั้งแต่เด็กค่ะ พื้นฐานเราตั้งแต่เกิดนี้เราจำเป็นต้องมีความรับผิดชอบและก็จิตอาสาด้วยค่ะ คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับจิตอาสา สร้างเครือข่ายจิตอาสา ก็เปรียบเสมือนว่าในชุมชนเนี่ย บางทีอยากจะให้มีชมรมเกี่ยวกับจิตอาสาโดยตรงเลยค่ะ ข้อ4นะคะ ส่งเสริมการเรียนรู้จัดกิจกรรมเพื่อชุมชน